กิจการอู่เนี่ยทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วค่ะ ทางบ้านเนี่ยคือมีปัญหาเหมือนแบบเศรษฐกิจไม่ค่อยดี แล้วก็ร้านมันก็สะออดสะแอดเหมือนจะไปไม่รอดเราอะค่ะก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเบรกการเรียนไว้ก่อนแล้วก็ออกมาช่วยงานพ่อกับแม่ก่อน เพราะว่าเขาสองคนนะคะอายุมากแล้ว แล้วก็พี่สาวสองคนเนี่ยก็มีงานของเขาแล้วทีนี้เหมือนรายได้มันไม่พอ เราก็เลยต้องออกมาช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะ จะว่าไปตอนนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนคนล้มแล้วลุกขึ้นยืนลำบากอะค่ะพี่มันก็ต้องใช้เวลาด้วยแล้วก็ต้องใช้ความอดทนมากขึ้นด้วย ก็กว่าจะมายืนได้แบบนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ ช่วงที่ลำบากอะค่ะ ก็คือช่วงนั้นอยู่ในช่วงย้ายบ้านพอดี ที่ที่เราไปอยู่เนี่ยมันมันไม่ได้มีหน้าร้าน แล้วก็ไม่สามารถทำร้านรถได้ มันจะโดนตัดกำลังเรื่องร้านซ่อมรถอะค่ะไปเลยส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นพี่สาวสองคนที่ช่วยหนุนพวกเราอยู่ในครอบครัวใหญ่ ด้วยว่าเรามีภาระหนี้สินต่างๆนานา รู้สึกว่าเราจะต้องทำไงแล้ว เราก็เลยไปเปิดร้านอยู่ริมถนนน่ะ เป็นพื้นที่ฟุตบาทลึกแค่ประมาณเมตรครึ่ง แล้วก็หน้ายาวประมาณสามเมตรสี่เมตรอย่างเงี้ยค่ะริมฟุตบาทเลย ถ้าเกิดว่านั่งออกไป แผ่มๆออกไปนิดนึงก็คือรถอาจจะปาดก้นเราได้เลย ก็คือเป็นไม้แล้วก็พ่อหลานเรียนนะคะ แต่ว่าหลานเนี่ยก็คือคอยช่วยเก็บร้านเพราะว่าเราเปิดสองธุรกิจพร้อมกัน เพื่อที่จะฮึบขึ้นมาให้ได้ค่ะ ธุรกิจหนึ่งก็จะเป็นของแม่ค่ะ ก็คือจะขายพวกตุ๊กตาแต่งบ้านแต่งสวนกับต้นไม้ ส่วนอีกร้านหนึ่งช่องเล็ก ๆ ก็จะเป็นร้านซ่อมรถค่ะ เปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่อง ช่วงนั้นต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าค่ะ เพราะว่าร้านแถวๆเนี้ยเขาจะเปิดประมาณสองโมงพ่อเนี่ยยึดคติว่าออกไปหากินก่อนนะคะ เราก็จะได้มีเขาเรียกพื้นฐานมากกว่าคนอื่นเขาเผื่อใครยางรั่วมาก็จะได้เก็บก่อน พ่อจะเป็นคนตื่นก่อน แล้วพ่อก็จะออกไปลุยก่อนเลย ส่วนสมายอะค่ะ ก็จะตื่นตีห้าครึ่งแล้วก็จะออกไปถึงที่นั่นก็ประมาณหกโมงไปช่วยเป็นอีกแรงหนึ่ง ส่วนหนึ่งอะค่ะที่ทำให้เราพ้นวิกฤตได้ประมาณนึงเนี่ยก็คือจากหลายๆอย่างค่ะจากการทำโฆษณารีวิวจากการออกงานอีเวนต์จากการถ่ายแบบถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะจากสินค้าที่เราเอามาโปรโมทแล้วก็จากงานหน้าร้านของเราเองด้วยอะไรด้วยจากการทำโปรโมทในเพจด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรามีรายได้ขึ้นมาจุนเจือในร้านหรือว่าจากทางสื่อต่างๆที่นำเสนอข่าวไปต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะจุดๆนี้นะคะเพราะว่ามันสามารถช่วยพลิกให้หนูเนี่ยจากจุดที่มันเหมือนจะจมแล้วอ่ะให้มีลมหายใจแล้วก็ฮึดขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งค่ะประมาณหกหลักได้อยู่ค่ะแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้เป็นเงินเก็บซะทีเดียวเลยนะคะพี่เพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายเหมือนกันมันก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะคะจากวันนั้นนะคะที่ครอบครัวลำบากนะคะจนมาถึงวันนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีหลายอย่างที่มันเปลี่ยนขึ้นมันดีขึ้นแต่ก่อนเนี่ยร้านสมายจะมีสต็อกยางแค่เบอร์ละประมาณ หนึ่งถึงสอง เส้นยางในนะคะส่วนยางนอกเนี่ยคือเบอร์ละหนึ่งเส้นคือมันเป็น basic ที่มันต่ำกว่ามาตรฐานมากๆเลยคือถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนยางแล้วลูกค้ามาสองคันพร้อมกันเนี้ยค่ะคือต้องวิ่งไปซื้อมันก็จะลำบากมากๆเลยแต่ตอนนี้มันดีขึ้นมากๆค่ะน้ำมันเรามีสต็อกในร้านยางแล้วอะไหล่อุปกรณ์ basic พื้นฐานเนี่ยเรามีสต็อกในร้านเรามีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำคอย support ใช้บริการเราอยู่เรื่อยๆค่ะ พ่อเป็นคนสอนให้ทั้งหมดค่ะไม่ได้เรียนในโรงเรียนแล้วก็พ่อเป็นคนเอาประสบการณ์จริงๆจากของพ่อค่ะมาบอกเราแล้วก็ให้เราเรียนรู้ต่อค่ะตอนเด็กๆนี่ยังจำได้เลยว่าพ่อให้เอาตูดไขควงค่ะถูกระยางตอนปะยางอยู่เลยตอนเด็กมากๆเลยนะคะก็ให้หนูนั่งเล่นประแจเนี่ยนั่งเล่นประแจเครื่องมงเครื่องมืออย่างเงี้ยค่ะนั่งเล่นไปตัวก็เลอะๆมอมๆแมมบ้านอื่นจะซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ให้แต่ว่าบ้านสมายให้เล่นประแจนะคะไม่ได้รู้สึกว่าแตกแยกหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าไม่เท่าเทียมกับคนอื่นเลยเราแค่แบบมีเล่นในสิ่งที่พ่อกับแม่เขามีให้เล่นแค่นั้นเองแล้วก็ส่วนตัวหนูหนูไม่ได้อินกับตุ๊กตาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเป็นผู้หญิงสาย dark dark ตั้งแต่เด็กๆงานแรกที่จับประแจทำหลังจากที่ออกมาเลยก็คือเปลี่ยนยางค่ะจำได้ว่าวันนั้นอะใช้เวลานานกว่าปกติมากๆเลยปกติเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนานสุด ยี่สิบ นาทีแต่หนูใช้เวลาไป สี่สิบห้า นาทีพ่อหนูโยนประแจให้แล้วก็บอกให้หนูงัดยางเปลี่ยนยางพ่อเป็นคนจีนค่ะเขาจะสอนโหดๆหน่อยเขาไม่ได้อธิบายอะไรมากค่ะพยายามให้เราเนี่ยเรียนรู้ด้วยตัวเองจะได้จำได้แม่นๆถ้าเรามาบอกเนี่ยอ่ะอันนี้ใช้ประแจเบอร์นี้เบอร์นี้บางทีเลขมันเยอะเกินไปเราก็อาจจะจำไม่ได้อันนี้คือหลักการสอนของพ่อหนูหนูไม่รู้ที่อื่นสอนแบบนี้เปล่าเราต้องเร่งให้คนเขาเห็นว่าเราทำงานไวทำงานดีเนียบแล้วก็อะไหล่ไม่หลุดด้วยเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยหลายๆคนเขาก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นในมือเราเท่าไหร่ไม่เท่าพ่ออะไรเงี้ยค่ะกลัวแรงเราขันแล้วไม่ถึงอะไรต่างๆนานาเราก็พยายามสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าด้วยอยู่ที่คนมองไม่มองว่าถ้าเกิดเขายังไม่ได้ ลองให้เราทำหรือว่าเขายังไม่ได้ดูผลงานเราเนี่ยการตัดสินใจจากสิ่งที่เห็นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เขาค่ะ ก็อุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่สุดนะคะ ก็คือมันจะเป็นตอนที่หนูกระทุ้งโช้คมันจะเป็นเหล็กแหลมๆเงี้ยนะคะ แล้วโช้คหน้ามันจะเป็นตัวกระบอกอย่างแบบนี้ แล้วเวลาหนูกระทุ้งหนูก็ต้องกระทุ้งให้มันลงปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันจับหน้ากัน ทีนี้วันนั้นหนูกระทุ้งพลาด โช้คอะค่ะไม่ได้เข้าเหล็กแหลมแต่นิ้วหนูเนี่ยเข้าเหล็กแหลม มันเถื่อไป หนังอะค่ะหลุดไปเป็นทรงสามเหลี่ยมเลยเย็บไปแปดเข็มเนื้อด้านในนิ้วที่มันเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยค่ะฟูออกมาเลยเป็นสีชมพูชมพูเลยโดนสองมือเลยไม่ได้โดนมือเดียวว่าหนูจับกระทุ้งแบบนี้อันนั้นก็รุนแรงที่สุดมันเป็นร้านมอเตอร์ไซค์เล็กๆค่ะเราจะจับตัวเหล็กหนีบกับตัวแม่แรงเนี้ยค่ะคาไว้แล้วก็เอาโช้คกระทุ้งลงไปเพื่อที่จะไขน็อตที่ตูด มันก็ <laughs> อันตรายนิดหน่อยค่ะแต่ก็มีประสบการณ์แล้วค่ะก็ไม่กระทุ้งพลาดแล้วแหละค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เป็นตอนลูดยางตรวจตัวตำตัวทิ่มอะไรเงี้ยค่ะเราต้องใช้มือลูดต้องลูดหนักๆด้วยเพราะว่าบางทีมันโผล่มานิดเดียวเราอาจจะไม่รู้สึกใช่ไหมคะเราก็ต้องลูดอย่างนี้ <laughs> แผลใหม่ล่าสุดเลยเมื่อกี้ ก็ขูดไปแล้วรอยหนึ่งแต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆอะค่ะเราจะรู้ว่าเราเจอแล้วเราต้องชักมือออกให้ทันไม่งั้นมันก็จะเลือดออกอันนี้เลือดไม่ออกนะคะแค่เป็นรอยเฉยๆประสบการณ์มันจะบอกเราเองเพราะเราต้องระวังตัวยังไง อาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นที่เราควรจะได้ใช้แบบไปเรียนไปเจอเพื่อนไปกินหมูกระทะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้ใช้แต่ว่าถามว่ามันมีปัญหากับหนูมากไหมมันก็ไม่ได้มีปัญหากับหนูมากเพราะว่าสิ่งที่หนูได้ก็คือได้ครอบครัวที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมองในแง่บวกก็คือวันนี้ค่ะไม่ได้ใช้แต่เดี๋ยววันที่เราโอเคและสบายลอยตัวแล้วเดี๋ยวเราจะได้ใช้ให้เต็มที่เลยเพราะมันถึงเวลาของเราจริงๆแล้วช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาของเราหนูมองเป็นข้อดีนะหนูมองว่าหนูเริ่มก่อนเนี่ยหนูก็ได้เปรียบคนที่ยังเรียนอยู่ตอนนี้ค่ะเขาก็อาจจะเรียนเพื่อไปต่อยอดของเขาให้มันสูงขึ้นใช่ไหมแต่หนูเริ่มตรงเนี้ยหนูสตาร์ทเร็วกว่าแค่นั้นเองหนูมองว่าหนูเริ่มก่อนหนูได้เปรียบ